ใส่
ใส่ปะ มาปั้นเลยเด็กน้อยปั้นให้
ครับผมคลิปนี้ก็จะเป็นกิจกรรม
ลิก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 
ทำไข่เค็มครับ
ขยับมาดิ
มาเมืองกิจกรรมไข่เค็มครับ
ใครยังไม่ได้เอ้า
ผม
เอาไปพวกเขาได้แล้วด้วยนี่
เอาปั้นดีๆ ปั้นดีๆให้มันสวยๆเด้อ
บา งามบ่ค่อยพูด
หืมเออในสตังค์เออเอาเฮ็ดดี
ได้สตางค์เข้าข้ามมึงดูตัวดู
ระวังเด้อระวังเด้อมันจะตกแตกเด้ขยับมา ขยับมาอีกขยับหากูอีก
ๆปั้นเบาๆมือเบาๆเด้อมือเบา
นั่นนั่นนั่นขยับมา ขยับเข้ามานี่เอาใครขยับเข้ามาเดี๋ยวมันจะตกแตก
เยอะมากเลยเอาไปเยอะมาก
เอานี่
ผู้มีครับผู้มีครับ
ๆ ครับ
งามบ่นี่ครับ
ใส่
กินไหมครับ
เอองามงามเออวางเบาๆ
อืมไข่ไข่เกลือเกลือ
เอาไว้ใส่เลย
พิซซ่าไปช่วยพี่เขาปั้นไป
เอาเอา
นี่คือการทำความดีเขาเห็นใครแล้ว
เออ
เขาโจมดิ
ปั่นดี
พิซซ่า
เขามาโจมแล้วตอนแรกโจมนี้
ไปช่วยพี่เขาปั้นไข่ไป
ไปเก็บเบิดเราเข้าใส่อีกก็ได้ดอก
เห็นอยู่เนาะ
ไป
ยิดนะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
อย่าเอามาป้ายว่าพี่
แกบดำไปแกบดำไปแกบดำ
โอ้สตังค์ก็ต้องวันฟ้า
เออ
มันไม่ต้องมัน
อันนั้นสิกู
ให้เราตังมันมันนี้มันว่าตังมันฟังว่ากูเด้
เอาเอา
เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้ว
อ
สิเปียก
ไปตังเยอะไปเยอะ
เป่าแค่อันนี้
เอาเด็กๆกลุ่มนี้ทำอะไรกัน
ล้าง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 ไข่
ล้าง ล้าง ล้างไข่ค่ะ
ค่ะ
ล้างไข่ โอ้แผนกล้างไข่
แผนกเอาสิ่งสกปรกออกไปจากไข่
โอ้มองนี้มันมองนี้มันยังดำปีปีเดี๋ยวเขาขัดมันออกก่อน
ดำปีปีจะพูดได้ยังไง
เอา เจ้าแต่ว่ามันดำอีหลีเด้เหมือนว่าหันเขาเลี้ยวเห็นอยู่สีที่มัน
ว้าวเปียมุกเปีย
เขาเลี้ยวเห็นอยู่สีที่มันเข้ม
เปียงอะไรดีแล้วที่ได้เย็น
สีที่มันเข้มเข้มๆสีดำสีขาวสีแดงสีฟ้าเขาเห็น
เอา
สีสมเขาก็เห็นแต่ว่า
ขัดขัดถูออกถูถูเร็ว
สีอ่อนๆเขาบ่เห็นอ้าวคุณปามา
พัดหาเลย
อันดำอันดำคือลืม
อย่างนี้
ไข่เค็มครับใครสนใจอุดหนุนเด็กๆได้เด้อครับ
เฮ้ยเดาเลย
คุณโรทำได้พิศาจหรือใครเรียน
พิซซ่าระวังหลุดมือเด้อ
เอาปั้นปั้นใส่ในสตังค์
เอากันรักใครเฮาเดี๋ยวนะครับ
โชว์มึงดู สตังค์โชว์ดู
เอาเขาเป็นคนโกบเบิ้งเขาเป็นคนโกบคนแหลกไหม
เอาใครยังไม่ได้ใคร
นี่ครับ
เออ สวยงาม สวยงาม
เอานี่เอาลงไปแล้ว
เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้วเขาเอาแล้ว
เออผู้ใดกวนแบกผู้บอกกับใครเบิดใครให้โอ้เอาไปแปด มาซ่าปวดแกผมจะให้เบิร์ดทันได้แตกงั้น
เอ้ย อย่าเอาพิซซ่าอย่าเอาแกบอกจากไข่เด้
เอ้ย พิซซ่าอย่าอย่ากวนตั้งแต่มือนั้นอัดกันแน่นจนว่าผมถือเขาไข่ไฟนะเออดินซอเผาไฟนากันอัดกันแน่นเลย
เอากิ้งดีๆ จับเบาๆจะจับแห้งเฮ็ดเบาๆพิซซ่าไปล้างมือออกก่อน
คุณรถครับ
อืม
ใครจะแพงครับมื้อนี้
ไปสีแผง
คุณมีครับเขาเจะสีอบรมสมาร์ทโฟน
เฮาหูได้สีแพงจักหน่วย เดี๋ยวเขานับก่อน
หืม
แผงละ เขาเจะสีอบรมสมาร์ทโฟนจากมือครับสองมือหรือว่าจากมือครับ
ร้อยสิบหน่วยแล้วเอ้ยหอดบ่ครับ
เสาร์อาทิตย์
ยังครับ
เสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์สองมือบ่ครับ
ร้อย
อืม
เขาเอาเขาเอาหน่วยนี้แล้วเขาเอาแล้วกัน
เขาก็หูอยู่แต่เขาก็กำลังโกบอยู่
คู่รอบอันซุ่มที่เฮ็ดก่อนอันนั้นคู่ขายเหรอครับ
ขายแล้ว
เอาผมนึกว่ามันบ่ขาย
ขายหน่วยจักบาทครับ
หืม
ขายหน่วยจักบาท
ขายมาแต่จักบาทครับ
แล้วเดี๋ยวเพิ่นเอาไปขายอยู่สำนักงาน
ครูครับ
กิ่งหนึ่ง
ครูครับ
เอองามงาม
เอาไปสตังค์ด้วยเนี่ยน้ำตัวนั้น
โอ้สิหล่นแล้วอีกหน่อยก็แปะลงพื้นเลยครับ
ห่วย เออ
เออแดดไผก็เอาโลดล่ะกูต้องมาดงมาแดดแล้ว
เขาเอาแล้ว
ของเอาของไอ้
เอาจะแย่งกันจะแย่งกัน
ไอ้ตันมันจะแตกแล้ว
ฮะอะไรนะ นู่นอยู่เอินม้ายาวนั่งตัวแรก
ได้แล้ว
ดักไปพักมาโต๊ะเด้อพี่ก้า
ปาดไว้กันด้วยบักไง
ไอ้กาได้ปันไป
หลังกับพ่อ
พิซซ่าทำเลี้ยงไข่ดีๆบรรจุภัณฑ์เหรอครับ ไข่เค็มครับฝีมือเด็กน้อยนักเรียนตาบอดครับ พิซซ่ายกชูดิ ยกถุงขึ้นชูหนึ่งถุงแล้วอะยกขึ้นยกขึ้น อะเรียงดีๆเรียงดีๆ.